มอง มองเฝ้าจ้องแล มอง มองมองมองเลี้ยวมองหาช่องจะไป เสด็จพ่อ มองมองมองเห็นคำผู้ครวญครำรำพิไร มองจ้องจะไป มองทางไหนไม่เห็น ทางมองไป ให้กลางหน้ามองทางขวา ป่าไม่ขวางมองซ้ายไม่เห็นทางแม่น้ำขวาง ทางจะไป เสด็จพ่อ อีที่มา เสด็จพ่อ มองหลังทางลงเหวมีปล่องเปลวเป็นเหวใหญ่ มองหน้า ทางไป มองทางใน ได้ทางจร ศัตรู จูบให้หลัง สุดหนทางสุดถอยทอน ภวังสุดอาวรณ์จะรานร้อน จะรบรา
ตอนนี้กำลังหาหนทางออกครับ
เสด็จพ่อ อีที่รา
ไอ้คันจะย้อนกลับไปนะครับ ก็ต้องเอาไว้ชีวิตไปทิ้งกันแน่นอนครับภายในเมือง
อยู่ไปใครช่วยเหลือเหมือนเป็นเหยื่อเสือตามหลังมีกรรมยากลา สวรรค์มีตาขอลาตาย อยู่ไปไร้ประโยชน์ ศัตรูโหดสุดนี้เลยเราไม่สู้ อยู่ก็อายเหมือนเคราะห์ร้าย ไม่หมายรอ เสด็จพ่อ ไม่รังรอพลังเลือดระพัดเถือดจะเชือดและสองมีแต่คงขึ้นผาดคอ ไม่อยู่ต่อขอ ลาตาย ลาแม่ป้า ขอลาเจ๊ เป็นแฟนลิเก ต้องให้หายคราวคนน่ารักเลย คราวเคราะห์ร้ายของสอนรา ลา ลาลูกต้อง ลา ตาย ลาลาลาเหมือนกูไปไม่ได้ กลับมา
หลั่งน้ำตาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะตัดสินใจ
อยู่ที่ไหน
เอาชีวิตของตัวเองก็มีเสียงหนึ่งดังทักท้วง
เทวราช
ช้าก่อนพระองค์เทวิน <laughs> ช้าก่อนพระพุทธเจ้าค่ะ
ท่านเป็นใครกัน เสียงที่ดังมาจากไหน ท่านเป็นใครกัน
เสียงนี้ดังมาจากข้างเวทีของศรราม พระองค์จะจบชีวิตลงไม่ได้ตอนนี้ พระองค์จะต้องอยู่สู้ต่อ อีกไม่ช้าไม่นาน จะมีเด็กผู้ชายถึงสองคนมาช่วยเหลือพระองค์ ตอนนี้พระองค์ก็ต้องรับความลำบาก ต้องระหกระเหินตามป่าตามเขาไปก่อน แต่ข้าพเจ้ามีหนทางที่จะช่วยเหลือพระองค์ ข้าพเจ้าจะขอมอบคราบของผีเสื้อทอง
ใครผีเสื้อทอง
ให้กับพระองค์ได้สวมใส่ ยามใดที่พระองค์ได้สวมใส่คราบของผีเสื้อทอง พระองค์จะบินได้เหมือนกับนกเหมือนเรือบินไปแสดงลิเกที่ไหนไม่ต้องเอารถไปเปลืองน้ำมันนี่ และโดยเฉพาะถ้าหากว่าพระองค์บินไปทางทิศบูรพาพระองค์จะพบกับเนื้อคู่ที่แท้จริงหากว่าพระองค์พร้อมแล้วตอนนี้ชักร้อนแล้วข้าพเจ้าจะขอมอบคราบผีเสื้อทองณบัดนี้
ข้าพเจ้าขอบใจท่านมาก
<laughs> มาแล้วครับไอ้ตัวมอบคราบผีเสื้อทองครับนี่ เฮ้ยจุ๊บ
ข้าผีเสื้อทอง ผีเสื้อทองแปลกเนื้อนุ่ม กำลังกระชุ่มกระชวย หากเจอ สาวสวย หน้าอิ่ม จะไป กะลิม กะเลีย จะบินไปเกาะ ดอกบุพา ที่อยู่ในป่า ในรก ว่าฝูงนก เขาบินเหนือ แต่ ผีเสื้อ บินเตี้ย จะใส่ปีก ผีเสื้อ ทองเที่ยว บินมอง หา เมีย
และแล้วพระองค์เทวิน ก็นำคราบผีเสื้อทองไปสวมใส่แล้ววิ่งตรงไปยังทิศบุรพา ดูซิว่าจะพบกับเนื้อคู่ที่แท้จริงหรือไม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ